สวัสดีเช้าๆครับ ออกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัวtrd วันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆสีแดงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ อัปเดตสถานะนะครับ ของลูกสุนัขไทยหลังอานนะครับ ไทยหลังอานครับ แต่ที่ จะ มีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนกับผู้ติดตามนะครับกับทุกท่านคือเด็กๆชุดนี้เป็นพาโวไวรัสนะครับลำไส้นะครับ รักษาด้วยตัวเอง นะครับ ก็ ใช้ยังไง มียาตัวไหนมีวิธีการอย่างไรนั้นใน EP ที่แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้พูดไปก็ลองย้อนไปดูนะครับ ตอนนี้เด็กๆชุดนี้นะครับ สังเกตเห็นอาการคือวันที่ 25 นะครับ 25 เดือนที่แล้วครับเดือน มกราคม นะครับ วันนี้ก็วันที่ 10 นะครับวันที่ 5 นะครับจากที่ มีอาการแล้วก็เริ่มซึมนะครับเดินไม่ได้ นะครับนอนอย่างเดียวมีอ้วกมีถ่ายเป็นมูกเลือด นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปนะครับเริ่มวิ่งปลอ นะครับวิ่งแล้วนะครับ กินอาหารได้ปกติ นะครับกินอาหารได้ปกติเริ่มมีกล้ามเนื้อ นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้น้ำเกลือนะครับ ไม่ได้ให้น้ำเกลือ ใช้ยาแค่ ตัว2ตัว นะครับยาแค่2ตัว นะครับก็ลองย้อนไปดูนะครับว่า มียาตัวไหนบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เด็กๆก็ ชุดนี้ก็หายเป็นปกตินะครับแต่ว่า ยังแค่ต้องการการฟื้นฟูร่างกายนะครับ ต้องฟื้นฟูร่างกายกันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขากลับมาเหมือนเดิม นะครับ ชุดนี้รอดไปนี่ภูมิต้านทาน ดีแน่นอนครับ ก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับทุกท่านนะครับถึงวิธีการ ในการรักษานะครับเพื่อที่จะ ดำรงไว้ซึ่งหมาไทยหลังอานนะครับ หลายข้อเคยเจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับ อาจจะ น้องหมานั้นอาจจะ ไม่รอดนะครับก็ลองเอาวิธีของผมไป ปรับประยุกต์ใช้นะครับเพื่อจะเป็นผลดี นะครับกับตัวน้องหมาและก็กับตัวผู้เพาะเลี้ยงนะครับใช้ได้กับสุนัขทุกสายพันธุ์นะครับ ลองมาแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงก็แล้วกันนะครับ อย่างตัวสีริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าที่จองไว้อยู่ที่เชียงรายบอกว่ายังไงผมก็จะยังรับตัวนี้อยู่ นะครับก็เดี๋ยวขอฟื้นฟูร่างกายให้ เขาคืนสภาพปกติก่อนนะครับถึงจะสามารถจะส่งได้ นะครับ ชุดนี้ก็ อายุจริงเลยนะครับอายุจริงคือ45เอ้ยไม่ใช่47วันแล้วครับ47วันแล้วครับ ก็ร่างกายก็ยังไม่เหมือนกับมาอายุ47นะครับ ก็ต้อง บำรุง กันอย่างเต็มที่นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับอย่างตัว ริบบิ้นสีชมพูตัวนี้นะครับจะยังผอมกว่าเพื่อน นะครับ ริบบิ้นสีชมพูยังผอมกว่าเพื่อน สาเหตุก็เกิดจากคือเขามีอาการหลังเพื่อน นะครับมีอาการหลังเพื่อน ก็คือเขาแข็งแรงกว่าเพื่อนในตอนที่ เขาติด พาโวนะครับเขาตัวโตนะครับก็เลยติดช้า พอติดช้านะครับตัวอื่นเขาหายก่อน นะครับตัวสีชมพูตัวนี้จะหายช้ากว่าเพื่อนก็เลยจะยังผอมอยู่ นะครับตัวอื่นก็เริ่มมี กล้ามเนื้อมี ท้องมี สรีระที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ตัวสีชมพูตัวนี้ยังเล็กอยู่ นะครับยังผอมอยู่ ก็ต้องบำรุงกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็คือกินอาหารปกติแล้วนะครับ กินอาหารปกติแล้ว นะครับ เช้าๆก็เลยมาอัปเดตสถานะนะครับว่า น้องหมา ที่เป็นพาโวไวรัสนะครับ ได้10 วัน นะครับจากการรักษาเนี่ย จริงๆเขาอาจจะติดก่อนหน้านี้นะครับก่อนวันที่25 มกรา นะครับแต่คือเขายังไม่แสดงอาการมาแสดงให้เห็นก็คือวันที่25นะครับ ก็เลยนับเอาวันที่25เลยครับ วิธีการรักษาของแต่ละคน อาจจะแตกต่างกันไปนะครับก็แชร์ประสบการณ์ให้ได้ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็เห็นบางท่านนะครับบอกว่าหมา25ตัว ตายยกคอกด้วยพาโว นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย นะครับก็ ลองเอาวิธีของผมไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับเผื่อ อาจจะมีประโยชน์ นะครับมีประโยชน์ จากที่วิ่งไม่ได้ตอนนี้ก็ป๋อนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ ริบบิ้นสีส้มนี่ก็ เขาตัวโตแล้วก็แข็งแรง นะครับนี่สองตัวนี้ครับตัวโตและแข็งแรงในตอนที่ยังไม่ติด นะครับตอนนี้ก็ พอมาติดแล้วหายช้ากว่าเพื่อนก็เลย ยังดูสู้ผอมอยู่ นะครับ แต่ว่าหายทุกตัวแน่นอนนะครับตอนนี้หายทุกตัว นะครับ วิธีการรักษาก็ ไม่ได้ยุ่งยาก นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ ดูแลรักษานะครับถามว่ารักษาแบบสัตวแพทย์นะครับ นั่นเป็นวิธีที่ ดีที่สุดแล้วครับ นะครับแต่ว่า ด้วยข้อจำกัดต่างๆนะครับที่เราไม่สามารถ นำสุนัขไปรักษาแบบสัตวแพทย์ได้ ก็จำเป็นต้องใช้วิธี ที่เป็นประสบการณ์ตรง นะครับ ก็ทำให้เขาหายได้ก็ถือว่า สุดๆแล้วครับดีใจมากนะครับ ยาที่ใช้นะครับก็พูดไปแล้วพูดอีกหนึ่งครั้งก็ได้ครับเป็นยาน้ำนะครับไบติมอล นะครับไบติมอล EN 1% นะครับให้กิน เช้าเย็นนะครับเช้าเย็นมื้อละ1 cc นะครับมื้อละ1 cc กินติดต่อกันอยู่ประมาณ4 วันนะครับ4 วันนี่เริ่มเห็นเลยว่า สุนัขรอด นะครับ4 วันพอวันที่5เริ่ม สุนัขที่ไม่เคย ไม่มีเสียง นะครับก็เริ่ม จะมีเสียง ร้อง นะครับตัวที่เป็นก่อนจะมีเสียงร้อง นะครับพอวันที่6เริ่มหลายตัวแล้วเริ่มหายหลายตัว นะครับเริ่มดีขึ้นหลายตัว นะครับ แต่ช่วงที่ รักษานะครับช่วงที่รักษานั้นผมไม่ได้ให้เขากินอะไรนะครับนอกจากน้ำและยา ตัวนี้แค่นั้นนะครับ ก็นู่นแหละครับจนประมาณวันที่6 วันที่6ของที่เขาติดนับจากวันที่6ในนี้คือนับจากวันที่25นะครับ เริ่มให้กินนม นะครับนมแช่อาหาร ไม่ให้กินเยอะนะครับไม่ให้กินเยอะ นะครับ นมแช่อาหาร นิดๆนะครับอาหารเม็ด พอให้กินแล้วมาสังเกตว่า เขาเริ่มถ่ายเป็นก้อน นะครับบางตัวถ่ายเป็นก้อน อ้าว น่าจะดีขึ้นนะครับอาการน่าจะดีขึ้น นะครับก็ใช่จริงๆครับพอถึงวันที่7ของการติดเชื้อ นะครับ วันที่7ของการติดเชื้อ ก็ หายหมดทุกตัว นะครับแต่ร่างกายยัง ผอมอยู่นะครับลองไปย้อนวิดีโอคลิปดูได้นะครับ แตกต่างจากวันนี้นะครับวันที่10ผ่านไป3วัน นะครับ3 วันนี่ แตกต่างกันมาก นะครับแตกต่างกันมาก ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์ตรงในการรักษานะครับท่านใดอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับก็มูลการติดต่อก็อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ หรือท่านใดสนใจสุนัขคอกนี้นะครับการันตีได้เลยว่า ภูมิต้านทานสูงแน่นอนเพราะว่าผ่านการเป็น ลำไส้มานะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ นะครับสำหรับคนเลี้ยงสุนัขที่มีภาวะเช่นเดียวกับคอกแดนดอกบัวนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ